สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูวิมลินงานสมนะคะ หรือว่าคุณครูแนนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องเดิมจากของคาบที่แล้วแต่เราจะมาเรียนเนื้อหาที่ต่อจากคาบที่แล้วนะคะ ก็คือเรียนเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการ ซึ่ง นักเรียนจำได้ไหมคะ ว่าคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไร เราก็เรียนเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกสินค้าที่มี สินค้าและบริการใช่ไหมคะ ซึ่งคาบนี้ก็เราจะเรียนเรื่องนี้กันต่อค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะคาบที่แล้วปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าที่และบริการมีอะไรบ้าง จำได้ไหม หนึ่งนะคะก็คือราคาอะไรคะราคาสินค้าค่ะสินค้าที่มีราคาสูงขึ้นหรือแพงขึ้นเงินที่มีอยู่ ก็จะสามารถซื้อสินค้าและบริการนั้นได้น้อยลงนะคะเมื่อราคาสินค้าลดลงเงินที่มีอยู่ก็จะซื้อ สินค้าและบริการนั้นได้มากขึ้นค่ะเห็นไหมราคาของสินค้านะคะมีผลอย่างมากต่อปัจจัยในการเลือกซื้อสินค้าและบริการค่ะสองนะคะรายได้ของผู้บริโภคนะคะ ถ้ารายได้ของผู้บริโภคมีมากก็ มีผลต่อการซื้อสินค้าและบริการมากนะคะต่อไปนะคะก็คือ3นะคะความพึงพอใจค่ะถ้าผู้บริโภคมีความพึงพอใจในสินค้าและบริการนั้น ปัจจัยในการซื้อสินค้าและบริการก็จะสูงขึ้นนะคะแต่ถ้าไม่พึงพอใจปัจจัยในการเลือกซื้อสินค้าและบริการก็จะน้อยลงค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนต่อค่ะปัจจัยในการเลือกซื้อสินค้าและบริการไม่ได้จบอยู่แค่3ข้อนี้นะคะเดี๋ยวเราเรียนมาดูต่อนะคะว่ามีปัจจัยอะไรอีก4นะคะ เราเรียนไปแล้ว1 2 3ใช่ไหมคะที่ครูกล่าวนักเรียนฟังข้างต้นในคาบที่แล้วส่วนปัจจัยข้อที่4ในการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะคะก็คือการโฆษณาสินค้าและบริการค่ะ สินค้าและบริการที่มีการโฆษณาจะทำให้ผู้บริโภคสนใจเลือกซื้อสินค้าและบริการชนิดนั้นเพิ่มมากขึ้นค่ะการโฆษณาสินค้าและบริการนะคะเราต้องโฆษณาให้อย่าห้ามเกินความเป็นจริงนะคะเห็นไหมคะถามว่าการโฆษณาสินค้าและบริการมีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการไหมมีผลเป็นอย่างมากนะคะเห็นไหมถ้านักเรียนสังเกตนักเรียนนอนดูทีวีสินค้าบางอย่างเราไม่รู้จัก เราก็ได้รู้จักในทีวีว่าอ๋อมีสินค้านี้ด้วยสรรพคุณดีแบบนี้ดีต่อเราแบบนี้แบบนี้เราก็เห็นไหมได้รู้จักสินค้าเราก็ได้ไปเลือกซื้อสินค้าได้ถูกต้องตามความต้องการของเรานะคะ ต่อมานะคะข้อที่5ค่ะคุณภาพของสินค้าและบริการ ผู้บริโภคจะเลือกซื้อสินค้าและบริการที่มีคุณภาพเพื่อให้ได้รับความคุ้มค่าสูงสุดนะคะ ในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคเราก็ต้องเลือกสินค้าที่มีคุณภาพเห็นไหมอย่างเช่นใกล้ตัวนักเรียนขนมชนิดไหนที่ได้เยอะและกินอร่อยนักเรียนก็ซื้อใช่ไหมถ้าชนิดไหนไม่อร่อยนักเรียนก็ไม่ซื้อใช่ไหมคะเหมือนข้าวเหมือนกันถ้าอันไหนนักเรียนชอบนักเรียนก็กิน อันไหนไม่ชอบนักเรียนก็กินอันนี้ก็เหมือนกันนั่นก็คือเราพึงพอใจในสินค้านี้เราก็จะซื้อแต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ซื้อนะคะต่อมานะคะ6ค่ะอายุของผู้บริโภคนะคะ ผู้มีอายุต่างกันความต้องการสินค้าและบริการ ก็แตกต่างกันนะคะเช่น นักเรียนต้องการซื้อเครื่องเขียนแบบเรียนของเล่นวัยรุ่นต้องการสินค้าประเภทแฟชั่นการให้ความบันเทิงต่างๆวัยผู้ใหญ่ต้องการสินค้าที่แสดงถึงความมั่นคงเช่นบ้านรถยนต์นะคะวัยสูงอายุนะคะความต้องการสินค้าและบริการก็คือในด้านดูแลสุขภาพค่ะเห็นไหมคะแต่ละช่วงวัยก็มีความต้องการสินค้าและบริการที่แตกต่างออกกัน แตกต่างกันไปนะคะ นี่เห็นไหมคะนี่คือวัยเด็กของเราวัยเด็กคือความต้องการก็คือความสนุกสนานเพลิดเพลินของเล่นใช่ไหมนี่คือสินค้าที่นักเรียนต้องการเครื่องเรียนสมุดปากกาหนังสือ ขนมก็ถือว่าเป็นสินค้านะคะ ต่อมานะคะ7ค่ะ รสนิยมนะคะคือความนิยมในสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งแต่ละบุคคลมีความนิยมที่แตกต่างกันเช่นนักเรียนชอบอ่านหนังสือนิทานเมื่อมีหนังสือที่ชอบ นักเรียนก็จะซื้อมาอ่านความต้องการซื้อสินค้าส่วนหนึ่ง จึงมาจากความชื่นชอบหรือรสนิยมของแต่ละบุคคลค่ะ เห็นไหม รสนิยมก็มี ผลเป็นอย่างมากในการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะคะ เห็นไหมถ้าเราชอบเหมือนเราชอบของเล่นเราก็ซื้อของเล่นเหมือนครูครูชอบเสื้อผ้าครูก็ซื้อเสื้อผ้าใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราเรียนกันก็คือเรื่องที่ต่อจากครั้งที่แล้วก็คือการเลือกซื้อสินค้าและบริการต่อนะคะ สรุปว่าการเลือกซื้อสินค้ามีทั้งหมด ปัจจัยในการเลือกซื้อสินค้าและบริการทั้งหมดกี่ข้อคะ7ข้อใช่ไหมคะเดี๋ยวพอจบคลิปนี้ครูมีใบงานนะคะ มีใบงานให้นักเรียนทำแบบสรุปตั้งแต่ของครั้งที่แล้วกับครั้งนี้นะคะพอทำใบงานเสร็จให้นักเรียนถ่ายรูปและส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะครูรอตรวจอยู่นะคะ ตั้งใจเรียนด้วยเด็กนะคะ เด็กๆบ๊ายบายแล้วเจอกันคาบหน้านะคะสวัสดีค่ะ